พี่ตั้มเล่าถึงขนาดนี้คุณผู้ชมหลายคนก็เลยถามบอกว่าพี่พี่มีหลักฐานแบบนี้รอบจังหวัดก็รอบหนึ่งละรอบประเทศก็มี
อืม
อ่ารอบจังหวัดเนี่ยเราส่งให้กกตจังหวัดแล้วแล้วรอบประเทศอ่ะเราได้มีการร้องเรียนไหมหรือก่อนนี้พี่ตั้มเคยบอกว่ามีคนเอาชื่อไปอ้างด้วยซ้ำว่าผมจะไปร้องเรียนแต่ก็ไม่ใช่เออมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ ใช่ใช่ คืออย่างนี้ครับหลังวันนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการเลือกกันวันที่ยี่สิบหกเนี่ย
ครับ
กว่าจะเสร็จมันก็เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยตีสี่ตีห้าแล้วผมก็กลับถึงบ้านผมนอนหลับไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ครับ
แล้วก็มีคนส่งข้อความในไลน์ต่อๆกันนะแล้วโทรมาหาผมเยอะมากเลยว่าเนี่ยมีทนายตั้มนะเอ่อนัดนัดสื่อมวลชนไปที่กกตวันรุ่งขึ้นตอนสิบโมงเช้าอะไรแบบเนี้ยนะแล้วพอผมตื่นมาอีกวันหนึ่งผมก็เห็นข้อความแล้วผมก็ตกใจ
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็เฮ้ยผมไม่ได้ไปนัดหมายเลยนะผมเลยต้องรีบไปกกตแล้วก็ไปบอกกันหลายๆคนนะครับว่าไอ้ที่นัดนะผมไม่ได้นัด
อืม ครับ
แต่ผมก็ร้องนะไม่ใช่ไม่ร้อง
อืม ค่ะ
อ๋อ
นะครับผมก็เอาไอ้ไอ้เรื่องของคุณสมบัติของใครต่างๆที่ไม่ครบนะครับและเรื่องระบบการเลือกตั้งที่มันน่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองเนี่ยเอาไปร้องเรียนกับกกตด้วยเป็นข้อร้องเรียน
อันนี้คือจะร้องแน่นอนกับระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศด้วย
ร้องไปแล้วครับผมร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ทีนี้หลายคนกำลังเกรงอยู่ว่าเอ้ยบิ๊กเกรียง น่าจะได้เป็นแบบว่าประธานวุฒิสภา อันนี้เป็นน่าจะเป็นไปตามคนที่เขาเกรงกันไหมคะ
อ่า ก็เอาง่ายครับคนของน้ำเงินได้แน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าจะเขาจะจิ้มคนไหนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเอาเอาคนที่ที่ซีกันที่สุดกับทาง ทางนู้นนะครับทาง
อ่ะถ้าไม่ใช่บิ๊กเกรียงพี่ตั้มคิดว่า
ทางบุรีรัมย์มารับรองกันได้แน่
อ่ะถ้าไม่ใช่บิ๊กเกรียงพี่ตั้มคิดว่าใคร
ไม่ไม่รู้จักเลยผมไม่รู้จักว่าว่าใครสนิทกับทางนั้นมากนะครับแต่ผมรู้ว่าคนของเขาที่เข้าไปเนี่ยมหาศาลน่าจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนขั้นต่ำ
ค่ะ โอ้โห
อ๋อ
ครับจากสองร้อยคนอ่ะ
โอ้โห
แล้วหน้าตาของสวหรือสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่มันจะเป็นยังไงอ่ะพี่ตั้มแบบเนี้ย
มันก็เป็นสวของพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับ
ภูมิใจไทยเหรอฮะ
อืมพูดเลยเหรอ
เอาไม่รู้อันนี้ไม่รู้ถามพี่ตั้มไงไม่รู้
เพราะว่าหัวหน้าพรรคคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไม่รู้เป็น ไม่รู้เป็นผมผมไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่
<laughs> ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง